ขำอีทนี่ผมมีหูแพงเด้อผมมีหูแพงบัเธอเขาเสียบเสียบสายแพงเขานี่เสียบก่อนนี่แล้วมันจะม,มีหูแพงขึง้นเนี่เียบแบบป๊บกับไปมันจม,มีสามเดือนเด็กมีหูแพงขึ้นมาแล้วมีหูแพงขึ้นมาแล้วคือว่ามันส싸กัน คือว่าแพงทำงานเนาะแพงทำงานอย่าลืมเวลาเสียบแพงต้องเสียบน้ำหลังน้ำลังต่อแบตเตอรี่นี่เสียบน้ำหลังต้องต่อแบตเตอรี่ขีดหัวดำอย่าลืมหัวดำใส่ลบหัวแดงใส่บวกแล้วก็มาต่อมาแล้วมาเปิดบตเบคืเกอตัวนี้ขึ้นบตเบคื์เอรหม่หอีกหนึ่งนี่สุดกรเปิดขึ้นมาปับ๊บ เปิดขึ้นมาปั๊บเดี๋ยวจะมาจะมาเสียแผงเขาแผงนี่เสียไปตลอดเด้อเสียไปตลอดเสียไปตลอดเวลาเฮท่านั้น,นอยู่ทึงลังค้าศูนย์หนึ่งอยู่ทึงลังคาก็เสียไปตลอดคือกันเพราะว่าขั้นเท่าเสียบบเสียไปตลอดแล้วมัน มันสิ่ตัดอัตโนมัติสมุนเราเปิดไฟเปล่าเมียนกลาคืนนะ,นะอย่าลืมตั้งอัตโนมัติหันกดปุ่มแดงนี่ปุ่มแดงเนี่ยกด,ดข้างไววนี่มันสิบเจ็ดลยมงไปศนยหนึ่งสองสามสี่หเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิ สิบหกหอนเรียกชิ้นพกลวปะโหลดบอลปล่อยเมียนเลขยกิบพกเนี่ยมันสิเปิดไฟอะไรชีุงจะกลางคืนฮุงเศร้ามากแลลวไฟมันสิดับเองกันเลขยกชิบหพก่จืบไปโหลดแต่ว่าในเมื่อมันทำงานก็ต้องได้เสียปลักเสียตัวนี้ไว้เด้อเน,น,นี่เสียแผงนี่ไว้ถ้าเรเสียแผงไว้แล้วมันบู๊หัวยำไดเบต มีแดดยามใดโบมีแดดมันโบต้องเสียไปคันบบเสียไปแล้วมันสิบมันสิบโเปิดบบป,ปิดอัตโนมัติให้เอาเนาะอย่าลืมมีแต่ชิบุกก็สิบเจ็ดเท่านั้นสิบเจ็ดแล้วมันเปิดไว้สักสี่ชั่วโมงจากหมอดแล้วมาหมอดูเหนีอวคันชีบุกแล้วมัน,ม,น,น,น,ม,นมันสิเปิดปิดอัตโนมัติ แต่ว่าเปิดปิดอัตโนมัติแต่ว่ามาเปิดมาปิดอยู่นี่ได้คือกันได้จือแต่ว่านี่เลยมันมันมีสองภาคี่นี่ภาคบางเนื้อภาคไฟ DC สำหรับไต่นี่ตะเคียนเนี่านี่นี่ขันภาคเบื้องมาสีแดงนี่มัน ภาไฟช่องหลอดเซาวุ่สำหรับพิษเปิดอันพัดลุม่มเปิดพัดลุม่มเป็นภาคนี้เ,เสียบโทรศัพท์ไดเท่าละซีหน่วยคนนี้นี่คนนี้ในบ้านนี้คันที่คันที่สาโทรศัพท์สำหรับหน่วยเดียวหันฉากตัวนี้ก็ได้เสียบคนนี้คันอยากประหยัดพลังงานแลยปิดตัวนี้ไว้บ่ต้องเปิดนี่ พิดไว้น่มนได้เขาบใส่ซไลุ่มนะครับพิทุนเนี่ยไวรวดเนี่จแต่มันจีเพืองแบตเตอรี่เขาตัวนี้เปิดน้ำลังหมสุดเลยตัวนี้นี่เบือเออจืดไม่รวด <c oughs> ต่อแบตเตอรี่คอสมิดเปิดตัวนี้เปนที่หนึ่งเสียบตัวนี้เป็นที่สองเสียบโซลาเซลนี่เนาะ้าว่าเขาจะใส่ัดลุมเขาต้องเปิดตัวนี้ต่อถาาบใส่แล้วบูเปิดต่อก็ได้ นั่นเดอ้อจังหน่อยสิไปซุ่มให้